โอ้โห เจ็ดจุดหนึ่ง ทะลุไปแบบ เรียกว่าพวกเราทุกคนโล่งอกครับ แล้วก็ดีใจมากๆครับ ทั้งนักแสดงทีมงานทุกคนครับ เรียกว่าหายากเลยฮะสำหรับเรตติ้งเจ็ด เราไม่ค่อยได้ได้เห็นเท่าไหร่อะฮะ กดดัน กดดันมาก กดดันมาก แต่ว่าพอพอเรตติ้งมันดีเราก็ดีใจมากครับ เหมือนเหมือนคลายความกดดันไปหมดละ
กระแสสงครามหมอลำคือดีสุดๆไปเลย
ใช่ครับ
ทะลุไปแล้วตอนนี้เจ็ดไปแล้วอ่ะตอนนี้
โอ้โห เจ็ด เจ็ดจุดหนึ่ง
เจ็ดจุดหนึ่งค่ะ
ใช่ครับ ทะลุไปแบบ เรียกว่า พวกเราทุกคน
ค่ะ
โล่งอกครับ
อ่า
แล้วก็ดีใจมากๆครับ ทั้งนักแสดงทีมงานทุกคนครับ
อืมจริงๆคือแบบว่าในยุคนี้คือเรตติ้งเจ็ดนี่คือมันก็ไม่ธรรมดาเนาะพี่ท็อป
เรียกเรียกว่าหายากเลยฮะ หายากมากสำหรับเรตติ้งเจ็ด เรา เราไม่ค่อยได้ได้เห็นเท่าไหร่อะฮะครับ
อืม หายเหนื่อยไหมพี่ท็อปกับทีมงาน
หายเหนื่อยครับ ต้องบอกว่าจริงๆผมกดดันมากนะเพราะว่าโดยตัวละครชวินเป็นตัวละคร
เออ ค่ะ
เป็น เป็นตัวนำ เป็นตัวสร้างปัญหา
อืม
เป็นตัวทำให้เรื่องมัน
เรื่องราวมันเกิดขึ้น
เรื่องราวมันเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นเราเองก็มีส่วนในการที่จะต้อง
อ่า
เฮ้ย
เออ
ต้อง ต้องแบกรับความกดดันเหมือนกันอะ แล้ว แล้วเราก็ไม่เคยเล่นละครเย็นของช่องวันมาก่อน
ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ยครับ ซึ่งมัน มันใหม่สำหรับผมหมดทุกอย่างเลย ทั้งเรื่องของภาษาอีสานด้วย
อืม
ที่เขาพูดกันแล้วเราบางทีเรารู้เรื่องบ้างไม่รู้เรื่องบ้าง วงการหมอลำที่เราก็ไม่เคยคลุกคลีมาก่อน
เออ
หลายๆอย่างที่มันจริงๆผมว่ามันแทบจะทุกอย่างเลยที่มันใหม่สำหรับผม
อืม
ก็สำหรับส่วนตัวกดดันมากครับ
อ่า
กดดันมากๆเลย แล้วเราก็จะแบบเรตติ้งเราก็จะเห็นเรื่องก่อนหน้าเนาะ
อ่าใช่ว่ามันมันดี
โห มาห้า หก
เออ
หกกว่ากระโดดไปแปดอะไรอย่างเงี้ย
เออ
แล้ว พอเราใกล้ๆจะออนอ่ะ เราก็แบบ
ยังไง
กดดันกดดันมาก
ค่ะ
กดดันมาก แต่ว่าพอ พอเรตติ้งมันดีเราก็ดีใจมากครับ เหมือนเหมือนคลายความกดดันไปหมดละ
อืม อืม
ตอนนี้ก็คือ
ทำให้ดี
มีความสุข
อ่า
ในการที่จะให้คุณผู้ชม
ค่ะ
ได้สนุกสนานกับการด่าชวินไปเรื่อยๆครับ ด่าไปเลยครับ
เออมันมี feedback แบบด่ามาถึงตัวบ้างไหมพี่ท็อปตอนนี้
<laughs> มี
เออ
คือ
เพราะเขาโอ้โหเจ้าชู้
โอ้โห
อินพุตอีสานทีมงานตลอดตัว
คือตอนที่ตอน ตอนที่ไลฟ์ใน ในพวกออนไลน์นะครับ
อ่าค่ะ
โอ้โห คนนี่แบบ
เออ
ด่ากระจุยเลย ทำไมทำกับพิมพ์ดาวแบบนี้
เออ
เมื่อไหร่จะหย่าคะ
เออ
ผัวที่ดีคือผัวใหม่
เออ
เออ ทำไมเป็นคนซั่วแบบนี้นะ ภาษาอีสานนะ เขาก็จะเอาด่ามีคำอีสานอะไรอย่างเงี้ยเยอะแยะเต็มไปหมดเลย
เออ เราเป็นตัวแทนของเขาเรียกว่าอะไร ผู้ชายเจ้าชู้ในเรื่อง
อ่า ผู้ชายเจ้าชู้ในเรื่องใช่
เป็นคนซั่วนั่นแหละ
เป็นคนซั่ว เป็นคนซั่ว
เออ
ใช่ครับ
จริงๆตอนที่รู้ว่าจะต้องมาเล่นบทแบบโอ้โหมันบทมันขนา ดเนี้ยพี่ท็อปมันคิดไหมว่า feedback เราจะได้รับขนาดนี้
ไม่คิด
อ่า
คือตอนตอนที่รับบทตอนที่อ่านอ่ะ
ค่ะ
คือเราก็เราก็คิดว่า คือเขาก็เป็นก็เป็นตัวละครตัวละครหนึ่งที่ที่มันมีความเจ้าชู้มันมีมันมีความแบบหลงผู้หญิงไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยมันก็จริงๆมันไม่ใช่ตัวละครใหม่เนาะสำหรับสำหรับในยุคนี้เราก็จะเห็นหลายๆเรื่องมันก็จะมีตัวประมาณแบบมีแบบนี้แหละ
มันก็มีแบบนี้แหละ อ่า
แต่พอเราเล่นออกมาแล้วคนดูดูแล้ว เออแม้กระทั่งเราเองเราดูอ่ะคือเราอ่ะต้องพูดอย่างนี้ครับเราแทบจะไม่ได้ดูเทปเลย
อ่า
เพราะว่าตอนถ่ายเราแทบจะไม่ได้ดูเทปเลยเพราะว่าทุกอย่างมันเร่งมากเราเป็นละครที่มีตาราง
ตอนถ่ายใช่ไหม
on air ล่วงหน้าเพราะฉะนั้นทุกอย่างจะเร่งมากๆเลย
อืม
แล้วก็เราทำงานกันแบบเราต้องไว้ใจซึ่งกันและกันเพราะฉะนั้นผมรู้สึกว่าในเมื่อผู้กำกับ เขาเขาเลือกแล้วแล้วก็เขารู้แล้วว่ามันจะเป็นแบบไหนเป็นแบบนี้เราเราก็โอเค พอมาดูจริงเรายังหมั่นไส้เลยอ่ะ ดูแบบเฮ้ยทำไมนิสัยแบบนี้อ่ะเออทำไมทำแบบนี้คือตัวละครโดยปกติเนี่ย
เออ
เรานึกภาพถ้าตัวเองมีมีชู้เนาะ
อ่า
เราเวลาเวลาเจอเมียหลวงอ่ะ
เออ
แล้วอยู่กับเมียน้อยอ่ะเราต้องบอกเราต้องหนีไป
อ่า
เราจะไม่สู้หน้า
อ่ะสู้
ไอ้นี่มันพาเมียน้อยไปสู้เมียเมียหลวงอ่ะ
ไม่กล้า
แล้วก็มีหน้าไปด่าเขาอีกอ่ะเราก็แบบเออไอ้นี่มันหน้าด้านเหมือนกันนะ
เออ เออเออ
<laughs> เออ
มันเป็นตัวละครที่ขั้นกว่าไปอีก
ใช่มันเป็นตัวละครขั้นกว่าไป
เออ เออ
ครับ
เพราะชีวิตจริงนี่มันอาจจะจริงอย่างที่พี่ท็อปว่าชีวิตจริงคนเขาจะไม่เขาไม่กล้าพามาแน่นอน
ใช่ไหม เออเขาจะไม่มันมันต้องเลือก
เออ
ใครสักคนหนึ่งหรือถ้าไม่เลือกต้องหนีเราต้องหนีไป
เออนี่พามาเจอ
<laughs> เอออันนี้มันพาไปเจอเลยแล้วก็แบบเนี่ยไปยืนตรงหน้าแล้วไปด่าเขาอีกอ่ะ
อืม
เออ
คนก็ยิ่งสงสารพี่ต่าย
ใช่ ใช่
อ่า
คนก็สงสารพิมพ์ดาวแล้วก็เกลียดชวินเกลียดพระแพง แล้วก็บวกกับไอ้พระแพงมันทำของใส่อีกก็ก็ยิ่งไปกันใหญ่เลยคราวนี้โอ้คนชอบ
อืม
ความซั่ว
ความจริง
<laughs> ความซั่วเป็นคู่ซั่วสองคน
เออ เออแต่ก็จริงๆมันเป็นเป็นจุดที่ทำให้เรื่องสนุกอะ
ใช่ใช่
เพราะถ้าไม่มีนี่สีสันมันจะไม่มาแล้วนะ
ใช่ครับ
เออ
คือเหมือนมันทวีคูณขึ้นไปเรื่อยๆอะ
อ่า
แล้วเราเราก็รู้สึกว่าเออตอนที่เราอ่านมันยังไม่เท่านี้นะ พอมันออกมาจริงๆมันมีมันสีสันมันเยอะเหลือเกินน่ะมันไม่ใช่แค่เฉพาะเรื่องของผัวผัวเมียเมียเนาะ
อ่า
มันมีความสนุกสนานของ หมอลำอีก
อ่าเพลง
เออเพลงก็เพราะแล้วโอ้โหเวลาพี่ต่ายเขาขึ้นโชว์เขาร้องเพลงนี่โอ้โห
อ่าร้อง เขาเป็นแบบ ราชินีหมอลำ
ราชินีจริงๆอ่ะคือมันคือราชินีจริงๆแล้วเพลงเขาก็เพราะมากพี่ต่ายเขาร้องเพราะมากอยู่แล้วแต่เวลาเขา on stage เขาเขาเป็นอีกแบบหนึ่งอ่าเขาก็จะเป็นพิมพ์ดาวที่เป็นราชินีหมอลำจริงๆน้องข้าวทิพย์เขาก็เออ เออมีเสน่ห์ เราก็เลยได้เห็นอีกหลากหลายมุมของของละครที่เราไม่เคยเห็นละครแบบลำลำเป็นหมอลำแล้วต้องบอกว่ายุคนี้กระแสหมอลำก็มาแรงนะครับมาแรงมากแฟนๆหมอลำก็เยอะ
ใช่
ซึ่งผมเองอ่ะก็ไม่เคยไปสัมผัสเวทีจริงจนมาถ่ายละครเรื่องนี้แหละเลยได้ไปอยู่ได้ไปสัมผัส
อืม
เวทีจริงก็โหยิ่งใหญ่มาก
แล้วมันเป็นแบบวัยรุ่นก็ดูหมอลำนะพี่ท็อปตอนนี้
ใช่ครับวัยรุ่นก็ดูแล้วร้องได้ด้วยนะ
เออ
เออคือคือกลายเป็นว่ามันเปิดมันเปิดโลกเราสุดๆเลยสำหรับสำหรับหมอลำ
อ่า
คือแฟนแฟนคลับแฟนเพลงก็เยอะ
อ่า
เยอะแบบโอ้โหถล่มทลาย
อืม
ผมยังไม่คิดเลยว่าจะเยอะขนาดนี้
อืม
เป็นนึกภาพก็เป็นศิลปินเกาหลีเนาะเป็นอะไรประมาณนั้น
เออ
อืม
มันก็เป็นอีกเขาเรียกว่าฐานอีกกลุ่มหนึ่งเนาะพี่ท็อปแฟนอีกกลุ่ม
อีกกลุ่มหนึ่งอีกกลุ่ม ใช่ครับ
ซึ่งคือเราก็นักแสดงเราก็ใจฟูเนาะพี่ท็อปยุคนี้
ใช่ครับใจฟูคือเราเราก็อย่างที่บอกว่าเราเป็นคนทำงานแสดงเพราะฉะนั้นเราอาจจะไม่ได้เจอเจอคลุกคลีกับแฟนคลับ
อ่า
เยอะหรือบ่อยมาก
อ่า
จะไม่เหมือนกับศิลปินนักร้องที่ที่ได้ออกคอนเสิร์ตเนาะไปนู่นนี่นั่นเขาก็จะเจอแฟนๆเยอะแล้วพอเราเราได้มาสัมผัสในอีกมุมหนึ่งอะ
อ่า
ของของอาชีพ
ค่ะ
เฮ้ยมันมันใจฟูมากเลยอะ
อ่า
เราเห็นคนเขามาแบบเยอะมากเลยมาดู
อ่า
มาดูหมอลำมาดูพวกเรา
อ่า อ่า
คือเราได้มีการถ่ายละครไปด้วยแล้วมันเป็นเซตเวทีจริง
แล้วแล้วแสดงแล้วก็แสดงจริงด้วย
ใช่แล้วแล้วคนเขาก็มาดูจริงๆแล้วเขาก็สนุกไปกับเราด้วยจริงๆอะไรเงี้ยเขายอมมารออ่ะคือคือวงหมอลำปกติมันก็ถ่ายไปเอ้ยไม่ใช่ถ่ายคือเขาก็เล่นปกติแต่นี้มันต้องมีการแบบหยุดถ่ายนู่นนี่อะไรเงี้ยครับแล้วเขาก็
อ่า เล่นเล่นไป ค่ะ
enjoy ไปกับเราเออเป็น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 สิ่งใหม่สำหรับผมมากๆเลย
อืม
ดีใจมากครับ
แสดงว่าเวลาไป on วิกก็คือจะมีแบบสีสันอะไรใหม่ๆให้เราดูแล้วพี่ท็อป
ครับครับ ใช่ครับ
อ่า
ก็รอดูกัน
เออรอชมทุกวันนี้
ครับ
skill ภาษาอีสานเป็นไงพี่ท็อป
skill ยังไม่ค่อยพัฒนาเพราะโดนสอนแต่คำไม่ค่อยดี <laughs> คุณเบิ้ลปทุมราชนะเป็นอาจารย์สอนภาษาอีสานของผมนะฮะ
โอ้ตัวพ่อเลย
อ่าตัวพ่อเลยสอนภาษาดีๆทั้งนั้นฮะ
เออหมายถึงคำนี่ดีทั้งนั้น
ใช่ครับที่ คำดีๆทั้งนั้นคำดีๆทั้งนั้นคำ
ไม่สามารถออกอากาศ
ไม่สามารถออกอากาศได้ฮะ
มีมีประโยคอะไรที่แบบพอจะพูดได้แล้วออกอากาศได้ไหมพี่ท็อป
เออ ไม่มีเลย ไม่มีพอผมพูดปุ๊บเนี่ยทุกคนที่อยู่บนโต๊ะอาหารเขาจะบอกพี่ท็อปอย่าไปพูดนะอย่าไม่เอาไม่เอา
อ่า
อื มใช่ครับ
เพราะว่าครูดี
ครูดีครูดีครูเขา entertain เป็นสายครูเป็นสาย entertain อ่า
จริงๆคือเรื่องนี้คือตอนนี้ยังถ่ายอยู่
ยังถ่ายอยู่ครับยังไม่จบครับใช่ครับเมื่อวานก็ถ่าย
อ่า
ครับ
ก็เรียกว่ารีบๆเอามาให้เสิร์ฟแฟนๆเลย
เสิร์ฟแฟนๆครับก็จริงๆก็เหลืออีกไม่เยอะแล้วครับเนื้อน่าจะน่าจะเดือนหน้าก็น่าจะเสร็จละ
อื
ครับ
มเพราะจริงๆสงครามหมอลำมันเพิ่งเริ่มแต่ว่าออกช้าและเรตติ้งมันดีขนาดนี้ก็คือน่าจะไปได้อีกไกลเลยพี่ท็อป
ครับ สาธุครับ
สาธุ
สาธุครับ
ถ้ามีแตะสิบที่ทำไงคะพี่ท็อป
โห
ไม่ยังไม่เคยมีเรื่องไหนทำได้นะนี่บอกไว้ก่อน
เหรอ
จริงหมายถึงละครเย็นก็ทำไม่ได้
อ่า
สูงสุดน่าจะแปดเก้า
ปิดช่องเลี้ยงไหม หมายหมายถึงว่าคนอื่นนะไม่ใช่ผม
เออ ปิดช่องเรียนแล้วนะ เออ
ต้องมีการแบบปิดช่องเลี้ยงเกิดขึ้นอ่ะผมว่า
ค่ะ
อืมแต่ดีใจครับคือเรื่องเรื่องนี้เป็นเรื่องที่สนุกมากทั้งทั้งในในแง่ของเอ่อละครที่มันออกไปให้สายตาคนดูดูเนาะกับบรรยากาศในการทำงาน
เนาะ ก็สนุก
สนุกมากเหมือนเหมือนอยู่ในครอบครัวครอบครัวหนึ่งที่แบบทุกคนเฮฮาสนุกใช่น่ารักน่ารักทุกคนน่ารักหมดเลย
น้อง
คือคือแต่ละคนเช้ามาเราก็จะแบบสนุกกันแล้วว่ามันมันแบบมันมันน่ารักจริงๆผมผมรู้สึกอบอุ่นมากเลยผมดีใจมากที่ได้เล่นละครเรื่องนี้ ครับ
ฝากสงครามหมอลำ
ครับก็ฝากละครเรื่องสงครามหมอลำด้วยนะครับ on air ทุกวันจันทร์ถึงวันพฤหัสเวลาหนึ่งทุ่มนะครับทางช่องวันสามสิบเอ็ดครับฝากด้วยครับ